เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบรรยากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้าง ผลไม้ก็เก็บผลผลิตได้แล้วครับต้นใหญ่ๆเลยลำไยต้นใหญ่ๆนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนน้ำไม่ท่วมนะครับใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวกมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยว แต่บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับไม่แออัดไม่วุ่นวาย ต้นไม้ต้นใหญ่มีพื้นที่เหลือด้านหน้าบ้านด้วยทำสนามหญ้าจัดสวนหย่อมก็ได้ตัวบ้านก็เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ กับราคา 1,700,000 บาทบ้านพร้อมที่ดิน200 ตารางวาครับ อยู่ในแหล่งชุมชนน้ำไฟสะดวก แปลงนี้อยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็สายตรงเข้าไปได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ